กราบเรียนท่านประธาน วุฒิสภาที่เคารพ กับผมครูออนกาจกระโทกสมาชิกวุฒิสภา จากการได้อ่านในรายงาน ของคณะกรรมาธิการทหารและความมั่นคงใน อนุกรรมาธิการ ที่ทำรายงานนี้ขึ้นมานะครับ ก็ต้องขอบคุณฮะ ที่ ท่านได้เห็นความสำคัญ เรื่องการศึกษา ผมเองตอนแรก อ่านก็งงๆอยู่เหมือนกันฮะ ผมอยู่กรรมาธิการการศึกษานี่น่าจะทำเรื่องนี้ซะมากกว่า <laughs> แต่พออ่านไปแล้ว จริง การศึกษากับความมั่นคงเนี่ยมันของคู่กันจริงๆคือการศึกษาเนี่ย ถ้าสร้างคนเนี่ยถ้าสร้างคนให้เกิดความเชื่อมั่น เชื่อมั่นก็จะเกิดศรัทธา พอศรัทธามันก็เกิดความ ยึดเหนี่ยวแล้วก็เกิดความมั่นคง นะฮะดังนั้น ผมถือว่ารายงานฉบับนี้ ถ้าหากว่าฝ่ายบริหารนะถ้าผ่านสภาแล้วฝ่ายบริหารเนี่ย เอาไปใช้เนี่ยผมว่าจะเกิดประโยชน์ ต่อประเทศอย่างมากมาย ท่านได้พูดถึงเรื่องของ โครงสร้าง ของการจัดการศึกษา ชายแดนภาคใต้ นะฮะก็คือเราต้องการที่จะเห็น ความเป็นเอกภาพ หรือ unity ของภาคใต้ตรงชายแดนเนี่ยซึ่ง อาจารย์นิสดาต้องขอเอ่ยนามท่านได้พูดถึงพัฒนาการมาตลอด แล้วมันก็กลับไปกลับมากลับไปกลับมา สุดท้าย ตอนนี้มันก็ดูเหมือนจะเป็นเอกภาพ แต่ว่า มันก็ยังมีเครื่องหมาย question mark อยู่นะฮะ มีเครื่องหมายคำถามอยู่เหมือนกัน เอาละครับผมก็คงจะไม่พูดถึงตรงนี้มากนัก พอมาพูดถึงเรื่องของหลักสูตร นะฮะ โอเคช่วงนี้ก็คือ นโยบายของกระทรวงศึกษา ก็คือให้มีการ พิจารณาในเรื่องของสถานศึกษาในการจัดการศึกษา โดยทำหลักสูตรท้องถิ่น หลักสูตรให้ตรงกับบริบทของท้องถิ่น นะครับ มาพูดถึงการจัด กระบวนการเรียนการสอน นะฮะ ซึ่ง ท่านก็ได้พูดถึงว่าที่ผ่านมาก็คือพยายามที่จะ ให้คนไทยที่อยู่ชายแดนภาคใต้พูดภาษาเดียวกัน ก็คือพูดภาษาไทยเหมือนกันทั้งประเทศ แต่ว่าตรงนั้นเขาก็มีจุด ของเขาอยู่ส่วนหนึ่งที่เป็นภาษามาลายูภาษาอะไรต่างๆที่เป็นท้องถิ่นของเขา นะแต่ก็พัฒนาขึ้นมาเยอะ และอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านพูดถึงก็คือเรื่องพหุวัฒนธรรม นะฮะ แล้วก็เรื่องของการสอนศาสนาในโรงเรียน ซึ่งก็พัฒนาเมื่อก่อนเคยจัดการเรียนการสอนที่2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แล้วก็มาเป็นถึง9 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ อันนี้ก็คงเป็นไปตามความต้องการของ ผู้เรียนของท้องถิ่นของเขาแหละ แต่ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของผลสัมฤทธิ์ที่เป็นหัวใจ ที่ท่านได้หยิบยกมาว่าคุณภาพ ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่เป็น O-NET NT เนี่ย ต่ำกว่าระดับประเทศ ทั้ง3ระดับก็คือทั้งป.6 ทั้งมัธยม ศึกษาปีที่1มัธยมศึกษาปีที่3แล้วก็มัธยมศึกษาปีที่6พอไปดูเปรียบเทียบระดับประเทศก็ ต่ำอย่างที่ท่าน ทำรายงานมา แต่ผมก็ไม่ได้ ให้ความ สนใจหรือใส่ใจอะไรตรงนี้มากนัก เหมือนกับที่ท่านตวงอันตชัย ได้อภิปรายไปขอเอ่ยนามท่านนะครับเนื่องจาก ผมเองผมมองไปที่ คุณภาพเด็กซะมากกว่า ที่ท่านบอกถึงผลสัมฤทธิ์เนี่ยมองถึงคุณภาพ ความพึงพอใจของผู้เรียนแล้วก็ผู้ปกครองซะมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง คุณภาพ ของทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ กระบวน เกี่ยวกับเรื่องของทักษะการดำรงชีวิตทักษะอาชีพทักษะทางสังคมสิ่งเหล่านี้มันบ่งบอกถึงคุณภาพ ของการศึกษามากกว่า ซึ่งตอนนี้ ก็ชักจะยอมรับกันไป ในฝ่ายนักวิชาการแล้วก็นักบริหารทั้งหลายแล้วว่า O-NET NT อาจจะไม่ใช่คำตอบของคุณภาพการศึกษาแต่อย่างเดียวแล้ว เพราะ มีแนวโน้มคิดจะยกเลิก O-NET และ NT เพราะ เรามาใช้ O-NET และ NT ไปในเรื่องของ การย้ายครูการ เลื่อนตำแหน่งครูการอะไรครูซะมากกว่า ไม่ได้ตอบสนองต่อคุณภาพของผู้เรียน อย่างเต็มศักยภาพนะครับ แต่สิ่งที่เป็นผลสัมฤทธิ์ที่ท่านรายงานมาที่ผมสนใจ อยู่ก็คือ เรื่องของการที่นักเรียนพอจบ ชั้นประถมศึกษาปีที่6แล้วเนี่ย ไปเรียนโรงเรียนรัฐนี่ 29% ไปเรียนโรงเรียนเอกชน 70% และอื่นๆอีกสัก 1% อะไรเป็นแรงจูงใจ ที่ให้ไปเรียนโรงเรียนเอกชน น่าสนใจมาก เรียนฟรีใช่ไหม มีทุนใช่ไหมมีงานทำใช่ไหม หรือว่าเป็นความต้องการของผู้ปกครองใช่ไหม นี่น่าสนใจ ซึ่ง การที่ใครจะอพยพย้ายไปเรียนที่ไหนเนี่ยมันต้องมีที่มา แต่มันก็ไม่สำคัญ อะไรมากนักถ้าไม่คิดมากนะเรียนที่ไหนก็ได้ขอให้เยาวชนได้เรียนแต่มันก็เป็นมุมมองที่รัฐลงทุนไป กับโรงเรียนรัฐ แต่กลับ คนเรียนน้อย อย่างนี้นะฮะมันก็ทำให้เกิด ลักษณะของการสิ้นเปลืองงบประมาณหรือเปล่านะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึง ซึ่งท่านกล่าวไว้ใน6ข้อเสนอแนะ ที่เขียนเอาไว้แต่ผมจะพูดเป็นภาพรวมนะครับ คือสิ่งสำคัญของ ผลสัมฤทธิ์ ทางการเรียนนี่ นะฮะผมอยากมองสักสองประเด็นใหญ่ๆคือเรื่องของเป้าหมาย อันที่หนึ่ง เป้าหมายความต้องการด้านการศึกษา ของชาติคือยุทธศาสตร์ชาติด้านการศึกษา และอย่างที่สองคือเป้าหมายของความต้องการด้านการศึกษา ของ คนในเขตชายแดนภาคใต้ ซึ่งเขามีความต้องการอย่างไร ถ้าพูดถึงของชาติ โอเคแล้วฮะ ความต้องการที่เราจะจัดการศึกษาให้ทัดเทียมกับอาเซียนหรือ SDG ที่ท่านได้พูดถึงนะฮะมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาตรงนี้ ไปเทียบกับนานาชาติ แล้วก็เป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนอันนี้เป็นความประสงค์ของยุทธศาสตร์ชาตินะครับแล้วก็ การจัดการศึกษาให้สอดรับกับพหุวัฒนธรรม อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญก็ตรงประเด็นที่ท่านได้เขียนมา แต่สิ่งที่เป็นประเด็นที่สองเนี่ย ผมอยากเน้นก็คือเป้าหมายความต้องการด้านการศึกษาของคนในชายแดนภาคใต้ เขาต้องการอะไร สิ่งแรกผมคิดว่า เขาต้องการเรื่องทักษะการดำรงชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารด้านศาสนาด้านวัฒนธรรมสิ่งเหล่านี้ซึ่งเขาอยู่ในชีวิตประจำวัน ดังนั้น ไม่แปลกฮะ ที่ทำไมเขาจึงต้องไปเรียนโรงเรียนเอกชนที่สอนศาสนา ผมคิดอย่างนั้นนะฮะ นี่คือมุมมองอันที่สองเขาต้องการอะไรเขาต้องการความปลอดภัย นะฮะก็คือ จากความไม่สงบ นะฮะ ถ้าไปเรียนตรงนี้แล้วเขาปลอดภัย ก็อาจจะมีว่าโรงเรียนที่เป็นของรัฐ นะครูมักจะไม่ปลอดภัยหรือถูกโจมตี แต่โรงเรียนเอกชนเหล่านี้ปลอดภัยหรือไม่อะไรประมาณอย่างนี้ นะก็น่าคิดในเรื่องของความปลอดภัยนะครับอันที่สามในเรื่องของโอกาสนะครับ ก็คือ การที่เขามีโอกาสได้ไปเรียนเนี่ยนะตามที่อยากเรียน ก็คือพอไปเรียนแล้วมันมีอาชีพ นะครับ ที่ผมได้ขึ้นเอาไว้ว่าทำไมถึงไปเรียนโรงเรียนเอกชนโรงเรียนสอนศาสนา เขามีอะไร ตรงนั้นน่าสนใจก็คือ เขาบอกว่าถ้าไปเรียนที่นี่ มีทุนการศึกษา ไปเรียนที่นี่สามารถไปเรียนต่อ ที่ต่างประเทศได้ด้วยการมีทุน อันที่สาม เรียนแล้วกลับมามีอาชีพในการเป็นครูสอน ทั้งสอนศาสนาสอน อะไรต่างๆ กลับมามีงานทำ ดังนั้น คนก็เลยเดินทางไปเรียนที่นี่แล้วก็ไปเรียนต่างประเทศเยอะแยะเลยแล้วกลับมาสุดท้าย บางครั้งก็ไม่มีงานทำบางครั้งก็มีงานทำคนไม่มีงานทำเนี่ย ก็จะกลายไปเป็นอีกคนกลุ่มหนึ่งซึ่งทำให้เกิดภัยต่อความไม่มั่นคงอย่างนี้ก็มี นะฮะอย่างนี้ก็มี ครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมานี้ สิ่งที่ เป็นปัจจัย ที่ผมอยาก ให้ ได้ระลึกได้คิดถึงซึ่งตรงนี้ก็มีท่านได้มีคนอภิปรายไปแล้วคือเรื่องของครูและบุคลากรทางการศึกษา นะฮะ อย่างเช่นการที่ครูไม่มีวุฒิไม่ตรง อันนี้ ก็มีแต่เราแก้ไขได้ นะฮะสามารถพัฒนาได้ หรือ ครูย้ายบ่อย อย่างนี้ ก็แก้ไขได้ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลา นะฮะอันนี้เราก็ต้องปรับ อย่างเช่นการพิจารณาย้ายครูเนี่ยนะฮะครูผู้ช่วย2 ปีแล้วไป เป็นครูอีก2 ปีเป็น4 ปีจึงย้ายได้ที่อยู่นอกจากชายแดนภาคใต้นะครับ เราอาจจะปรับมาว่า พ้นครูผู้ช่วย2 ปีแล้วย้ายกลับถ้าย้ายกลับ3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ย้ายได้เลย อะไรประมาณอย่างนี้มันก็แก้ปัญหาได้ แต่สิ่งที่ครูต้องการส่วนหนึ่งคือเรื่องความปลอดภัย อันนี้ก็มีผู้อภิปรายแล้ว แต่ยังไม่มีผู้อภิปรายคือต้องการความก้าวหน้าครับ นะฮะ เขาต้องการความก้าวหน้าเพราะว่า ไปอยู่ในท้องถิ่นอย่างนั้นนะฮะ ไปอยู่แล้วเสี่ยงอันตรายแต่ไม่มีความก้าวหน้าอย่างนี้ก็คงไม่มีใครอยากอยู่ดังนั้น เขาควรที่จะได้ในสิ่งที่เป็นเรื่องของวิทยาฐานะ ในเรื่องของตำแหน่ง นะครับในเรื่องของสวัสดิการอย่างนี้ รัฐ ต้องมองตรงนี้ให้ทะลุให้เห็น เมื่อไหร่ที่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเขามีความมั่นใจ นะฮะที่จะสอนที่จะอยู่ที่นั่น การจัดกระบวนการเรียนการสอนนะครับผมรับรองได้เลยว่า ก็จะมีแต่การพัฒนาแต่เมื่อไหร่ที่เขาไม่มีขวัญไม่มีกำลังใจ เมื่อนั้นเขาไม่อยากอยู่ขวัญกำลังใจไม่มีการเรียนการสอนก็ ด้อยประสิทธิภาพลงนี่คือสิ่งที่ผมอยากฝากตรงนี้เอาไว้ครับขอบคุณท่านประธานครับ